ท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กระผมนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ผมขอทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ผมขออภิปรายให้ความเห็น ตั้งคำถาม ประกอบการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอผมขอเรียกอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชม ผู้ริเริ่มเสนอญัตตินะครับ เพราะว่าการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยภาคประชาชนครั้งนี้ผมคิดว่า เป็นครั้งแรกของประเทศไทย นะครับแล้วก็เป็นความงดงามอันหนึ่งครับ เป็นความงดงามที่ประชาชน ได้ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ ได้ใช้สิทธิ์ ความเป็นพลเมืองที่ดี นะที่เคารพรัฐธรรมนูญและเราก็เสนอเรื่องที่เป็นความมุ่งหวังที่ดีนะฮะต่อการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ อย่างไรก็ดีครับ ผมอยากให้ เอาใจช่วยนะครับแล้วก็อยากให้ความมุ่งหวังอันนี้เนี่ย มันสำเร็จเหมือนกันเพราะว่าในเจตนาดีของท่านในประเด็นที่ มีความงดงามของท่านอย่างไรก็ตามข้อเสนอของท่าน จำเป็นจะต้องเป็นข้อเสนอที่เป็นไปได้และก็มีเหตุผล ผมขอเรียน ให้ข้อมูลให้ความเห็นใน3ส่วนด้วยกันนะครับอันแรกผมจะขอกล่าวถึงโครงสร้างของรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยของประเทศไทย นะครับ ส่วนที่2ลักษณะข้อเสนอของไอลอที่จะแก้ไขที่จะขอเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญของเรา ท่านคิดอะไรอยู่แล้วก็จะขอแก้ไขอะไร ส่วนที่3จะ หารือตั้งคำถาม ถึงปัญหาทางกฎหมาย ในการเสนอร่างฉบับนี้ ว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ขัดกับหลักการ ในญัตติก่อนๆ ที่เราได้พิจารณากันหรือไม่อย่างไรและ 3ขัดกับหลักการของตัวเองในร่างของตัวเองหรือไม่รวมทั้ง จะขอหารือว่า จะมีปัญหาในการทำประชามติ ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดให้ต้องทำหรือไม่อย่างไรนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยของไทยผมเรียนว่าในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ นะจะมี2ส่วนใหญ่ๆเรื่องแรกที่เป็นโครงสร้าง นะครับ ไทยเป็นรัฐเดี่ยวเป็นราชอาณาจักร การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่คือโครงสร้างครับคือเสา หลัก โครงสร้างถ้าเป็นบ้านก็คือเป็นโครงสร้างหลัก อันนี้บอกไว้อยู่ในหมวด1หมวด2และก็มาตรา255แก้ไขไม่ได้ครับ นะครับหรือเสาหรือบ้านไม่ได้ ส่วนที่สองเป็นเรื่องของเนื้อหาเนื้อหามีอะไรครับเนื้อหามีอยู่สองส่วนส่วนที่ว่าด้วยประชาชน มีสิทธิเสรีภาพ นะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนต้องเขียนไว้ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้อำนาจรัฐ อันนี้สำคัญครับก็คือเรื่องของ การใช้อำนาจอธิปไตยซึ่งแบ่งออกเป็นรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ปวงชนชาวไทยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย แต่ใช้ อำนาจนี้โดยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจผ่าน รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล สาระสำคัญของการเป็นประชาธิปไตยอยู่ที่ความสัมพันธ์ขององค์กรที่ใช้อำนาจครับ สามอำนาจเหล่านี้ต้องแบ่งแยกและถ่วงดุลกันเมื่อใดก็ตาม มีใครก็ตามทำให้สามอำนาจนี้ ไม่เป็นอิสระต่อกันถ่วงดุลกันไม่ได้ เวลานั้นประเทศก็จะเป็นเผด็จการครับ เพราะฉะนั้นดูความเป็นเผด็จการหรือไม่ดูตรงนี้ครับ แล้วก็ ในส่วนนี้เองนะครับ ก็จะมี บริบทของไทย เรามีองค์กรอิสระ นะครับ มีศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีศาลรัฐธรรมนูญก็แยกเป็นอิสระต่างหากอยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์ของรัฐสภาและฝ่ายบริหารตรงนี้กำหนด ระบอบ นะครับ ระบบในการปกครองแบบประชาธิปไตยที่สำคัญ ประเทศไทยประชาชนเลือกรัฐสภารัฐสภารับผิดชอบต่อประชาชนถ้ารัฐสภาทำไม่ดีประชาชนก็ไม่เลือกเข้ามา รัฐสภาเลือกรัฐบาลถ้ารัฐบาลทำไม่ดีเราก็ไม่ไว้วางใจได้ในขณะเดียวกันมีการถ่วงดุลรัฐบาลสามารถที่จะยุบสภาได้ นะครับอันนี้คือระบบของเรา และระบบของเราในฝ่ายบริหารเราเห็นความจำเป็นครับว่า บางเรื่องบางองค์กร อยู่ในฝ่ายบริหารจะเป็นปัญหาในเรื่องความอิสระก็จะมีกกต.มีปปช.มีสตง.มีกรรมการสิทธิมนุษยชนมีผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้น เหล่านี้ บริบทไทยเราเห็นปัญหาของไทยเราเลยแยกให้องค์กรเหล่านี้ซึ่งเป็นองค์กรฝ่ายบริหารออกมาเป็นอิสระต่างหากนี่คือโครงสร้างครับ นะครับ ในโครงสร้างเหล่านี้ข้อเสนอของไอลอเสนออะไรครับ เสนอสองส่วน หนึ่งให้เขียนใหม่ทั้งฉบับคือรื้อได้ทั้งหมดเลยรื้อได้ถึงกระทั่งโครงสร้างเสาหลังคาทุกอย่างครับฝาบ้านทุกอย่าง อันนี้คือ ก้อนแรกโดยให้มีสสร.ไปร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ส่วนที่2ครับเป็นการแก้ไขรายมาตราผมได้อธิบายเมื่อกี้แล้ว ถ้าดูการแก้ไขรายมาตราของไอลอนะครับ ท่านไม่ได้แตะส่วนของสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยที่เขียนในรัฐธรรมนูญ 60 ไว้เลย แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านยังไม่เห็นปัญหาท่านยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน ได้ อย่างน่าพอใจของท่านนะเพราะว่าท่านยังไม่ได้เสนอแก้มาแต่ที่ท่านแก้คือท่านเสนอให้แก้ไข หลายมาตรายกเลิก ภารกิจของฝ่ายบริหารเรื่องแผนยุทธศาสตร์เรื่องการปฏิรูปประเทศนะแล้วก็ปรับปรุงยกเลิก นะองค์กรที่ใช้อำนาจองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทั้งหลาย อันนี้คือสาระ ปัญหา ที่ท่านเสนอมานะครับผมมีคำถามหลายประการ ปัญหาแรกก็คือว่า มันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะเหตุว่า ดูเหมือนว่าเรามีโครงสร้างคล้ายกันในญัตติที่1และญัตติที่2นะครับที่บอกว่าให้มีสสรไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้ เมื่อเช้าเราได้ฟัง คณะกรรมาธิการศึกษาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการท่านได้อธิบายนะในญัตติร่างรัฐบาล นะมีผู้แทนได้อธิบายว่า ของเราไม่ผิดรัฐธรรมนูญหรอกญัตติที่2ไม่ผิดรัฐธรรมนูญไม่ขัดรัฐธรรมนูญเพราะ เป็นการแก้ไขที่ยกเว้นหมวด1หมวด2การยกเว้นหมวด1หมวด2แปลว่าเราไม่ได้แก้ทั้งฉบับ ท่านบอกว่าเมื่อไม่ได้แก้ทั้งฉบับมันก็เข้าเงื่อนไข256นะวงเล็บ8ก็เดี๋ยวไปทำประชามติอย่างนี้เป็นต้น ประเด็นก็คือของท่านท่านไม่ได้ยกเว้นหมวด1หมวด2แปลว่าท่านแก้ทั้งฉบับตรงนี้มีปัญหานะครับว่าจะขัด256หรือไม่ เรื่องที่2ครับ ขัดกับหลักการ ในญัตติก่อนหน้านี้หรือไม่ ก็ในเมื่อญัตติที่1และญัตติที่2บอกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ให้ยกเว้นหมวด1หมวด2แต่หลักการของท่านไม่ยกเว้นหมวด1หมวด2ถามว่า ถ้ารัฐสภานี้ จะให้ความเห็นชอบ และก็เห็นชอบไปพร้อมกันทั้ง3ญัตติเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อหลักการต่างกันครับมันจะแก้ไขได้อย่างไรปัญหาเกิดขึ้น ส่วนที่3ครับ ขัดกับหลักการตัวเองหรือไม่ ท่านได้เสนอ ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ไปร่างใหม่ทั้งฉบับแล้วท่านยังเสนอมาอีก10ประเด็นที่แก้ไขรายมาตราทั้งหลายประเด็นก็คือว่า เมื่อ ผ่านร่างของท่านไปแล้วจะเกิด อะไรครับเกิดองค์กรที่มีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญ2องค์กรในเวลาเดียวกัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาในทางปฏิบัติปัญหา ประหลาดทางกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น เรา กำลัง ยกเลิกสว เรากำลังจะแก้ไขเรื่องที่มาสวนะครับถ้ามี ระหว่างนี้มีสสรสสรไปตั้ง ไปกำหนดให้มีสส250 คนมีสว100 คน อย่างนี้เนี่ย ปัญหาคือว่า จะเอาอะไรใช้บังคับและใครต้องทำก่อนใครต้องทำหลังใครต้องหยุดเป็นต้นสุดท้ายครับจะได้ใช้เวลาไม่เยอะก็คือว่ามีปัญหาในเรื่องการทำประชามติหรือไม่เพราะว่า ประเด็นใน การแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านขอแก้ไขตามมาตรา 256 ซึ่งเป็นการแก้ไขประเด็นสำคัญครับซึ่งต้องไปทำประชามติ ได้แก่มันเป็นการแก้ วิธีแก้ก็คือแก้หมวด 15 เป็นการแก้เกี่ยวกับคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเป็นการแก้ อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระยกตัวอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาไปทำประชามติท่านจะทำอย่างไรทำพร้อมกันนะหรือทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแล้วก็ผลของการทำประชามติในบางประเด็นย่อยจะมีผลต่อร่างใหญ่ของท่านอย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นคำถามกับผู้เสนอร่างนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าท่านอธิบายไม่ได้ว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่แล้วก็จะมีปัญหาทางปฏิบัติในการปฏิบัติตามร่างของท่านหากได้ผ่านสภาแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับก็ช่วยตอบด้วยนะครับเพื่อประกอบการพิจารณารับหลักการหรือไม่ต่อไปครับขอบคุณครับ